ทุกคนยินได้ของเล่นมาใหม่น้องคือเฟอร์บี้จิ๋วเขามาเป็นแพ็กเกจคู่กันเลยทีเดียว เราไปดูน้องข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าน้องเขาจะน่ารักขนาดไหน ชุบตักเลยตักเลยชับชับชับ นี่ น้องเฟอร์บี้ น้องเขามีด้วยกันสองตัวนะคะทุกคน เราอย่าเพิ่งตกใจ เขาบอกว่า น้องเขาต้อง กดตรงไหนวะตรงนี้ นั่นอีกตัวหนึง กด ว้าว เป็นเฟอร์บี้จิ๋วนะคะโหดูสีน้องละมุนมากเลย แล้วดูสีนี้ โอ้โห เป็นสีเขียวที่ถูกต้องมาพร้อมกับผมสีชมพูแดง น่ารัก แต่ละตัวเขาจะมี เสียงไม่เหมือนกันนะทุกคน นี่เสียงป้อนอาหาร นี่ น้องคุยอะไรกันก็ไม่รู้แล้วคือที่สำคัญ น้องน่ารักมาก น่ารักที่สุด มันต้องมีแล้วป่ะทุกคน น้องขน่ารักขนาดนี้เป็นเฟอร์บี้จิ๋ว แล้วน้องพูดเก่งอีกต่างหาก โอ้โห ดูความสวยงามของน้อง นั่นมีหัวเราะใส่เราด้วยทุกคน โอ้ยน้องน่ารักที่สุดที่สุดที่สุด นั่นมาคุยกับเราด้วย ใช่ไหม ก็ แต่ละตัวเสียงเขาจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ใครอยากมีต้องรีบไปตามแล้วนะทุกคน นะ น้องน่ารัก น่ารักที่สุด น่ารักมากๆ เป็นสีที่ถูกต้องคือแบบว่า โอ๊ย ต้องอ่ะ ต้องมีอ่ะ ต้องมีอ่ะ พูดได้เลยว่าต้องมี ใครอยากได้รีบไปตามกันเลยนะคะ